สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานของอินทรีพเนจรค่ะ น้าอ้วนนะคะ @กะใจมันมัก ส่วนชุดเลขดับนะคะ ก็จะมีชุดดับของป้าแมวค่ะ แนวทางงวดนี้ก็มาไวเนาะแล้วก็มีดับหลักร้อยของอมตะค่ะ ดับหลักร้อยของมะแม่ราศีกันย์ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรเพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดของคู่มือเสี่ยงโชคกันก่อนเลยนะคะ ผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ ของคู่มือเสี่ยงโชคก็จะให้เลข 2 เลข 5 เลข 6 เลข 7 แล้วก็เลข 9 ใครชื่นชอบยังไงก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของอาจารย์ดุยพารันค่ะ แนวทางงวดนี้ชุด 3 ตัวของเขาก็จะให้ 615 783 แล้วก็ 894 3 ตัวเน้นก็จะมี 059 กับ 095 นะคะ ส่วนเจาะข้อมูล 2 ตัวก็จะให้ 73 51 83 61 แล้วก็ 94 ค่ะ ตัวเน้นของเขาก็จะมีปากกาแดงขีดเส้นใต้อยู่เนาะ ช่วงนี้ของเขาก็หลุดไปบ่อยอยู่เหมือนกัน ถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลย แอดก็ขอบคุณของอาจารย์ดุยพารันด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของอินทรีพเนจร อาจจะเป็นเด่น 10 หน่วยบนของเขานะคะ แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มา 4 ตัว เลข 4 ก็เข้าไปเนาะ สลากออก 504 เลข 4 ไปออกหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ 10 หน่วยบนของอินทรีพเนจรก็ให้เลข 6 เลข 1 เลข 2 แล้วก็เลข 3 ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของคนโคราชนะคะ ชุดนี้จะเป็นเด็กปั่นจักรยาน ผลงานแนวทางงวดนี้ของเขาจะให้เลข 8 กับเลข 9 นะคะ ส่วนอีกหนึ่งชุดจะเป็น 10 หน่วยบนของคนโคราช แนวทางงวดที่แล้วค่ะให้มา 3 ตัวอันนี้ก็พลาดไปหลุดไป ส่วนแนวทางงวดนี้ 10 หน่วยบนของคนโคราชก็ให้เลข 8 เลข 9 แล้วก็เลข 1 อันนี้แอดก็ขอบคุณของรุจิเลขด้วยนะคะ ที่นำข้อมูลของคนโคราชมาแบ่งปันให้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ผลงานของน้าอ้วนกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาดูชุดคู่โต๊ดบนมาตัวกันก่อน แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มา3ตัวก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก504ส่วนแนวทางงวดนี้คู่โต๊ดบนมาตัวของน้าอ้วนก็ให้เลข4เลข3แล้วก็เลข9ค่ะ ส่วนต่อมาจะเป็นตัวเจาะของเขานะคะ2ตัวก็จะให้28 27 26 25 39 38 37 36ชุด3ตัวก็จะให้928 927แล้วก็938ชุดต่อมาอันนี้จะเป็นตัวตัดของเขานะคะ ชุด3ตัวจะให้927กับ938 2ตัวนะคะก็จะมี2772 3883ค่ะ ของน้าอ้วนก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดกระจายมันมักกันเลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุด2ตัวบนล่างแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มา ก็เข้าไปสำหรับ1331ตัวกลับเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วค่ะ FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยนะคะ พอดีของเขาก็ฝากแอดนำมาแบ่งปันให้ก็ขอบคุณด้วยนะคะ อีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นชุด2ตัวบนนะคะ เป็นชุดเต็มของแอดกระจายมันมักค่ะ แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็เข้าไปตรงๆเลยสำหรับ04ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ FC ท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถมาแคปเก็บไว้เป็นแนวทางได้เนาะ ตัวเลขของเขาให้มาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ จริงๆสามารถนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้เนาะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงค่ะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางเลขดับกันบ้างนะคะ ถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลย ทางกองสลากไม่มีเลขดับนะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่อาจารย์คิดคำนวณความน่าจะไม่น่าจะมาของตัวเลขนะคะ ชุดแรกจะเป็น ของหลวงปู่ชัยค่ะ ไม่มา10บนของเขา แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้เลข8มา สลากออก504นะคะ หลัก10ออกเป็นเลข0ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ไม่มา10บนของหลวงปู่ชัยให้เลข6แอดก็ขอบคุณของหลวงปู่ชัยด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับหลักร้อยของอมตะ แนวทางงวดที่แล้วให้เลข8มา สลากออก504หลักร้อยออกเป็นเลข5ก็ถือว่าผ่าน ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของอมตะให้เลข4นะคะ ผลงานสถิติย้อนหลังของเขาก็ถือว่าผ่านมากกว่าหลุดอยู่เนาะสำหรับของดับหลักร้อยอมตะค่ะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับหลักร้อยของมะแม่ราศีกัน ผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้เลข9มา สลากออก504หลักร้อยออกเป็นเลข5ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของมะแม่ราศีกันให้เลข6แอดก็ขอบคุณของมะแม่ราศีกันด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของดับป้าแมวกันต่อเลยค่ะ แนวทางงวดนี้ก็มาไวนะคะ แอดเจอก็เลยนำมาแบ่งปันให้ ชุดแรกจะเป็นดับ10ดอกแก้วของเขา แนวทางงวดที่แล้วค่ะ อันนี้ให้เลข3มา สลากออก503นะคะ หลัก10ออกเป็นเลข0ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10ดอกแก้วของเขาให้เลข1ต่อมาจะเป็นดับ10รักแรกพบนะคะ แนวทางงวดที่แล้วให้เลข1มา สลากออก504ค่ะ หลัก10ออกเป็นเลข0ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10รักแรกพบของเขาให้เลข9อีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นดับหน่วยบนดอกชบา ผลงานแนวทางงวดที่แล้วให้เลข9มา สลากออก504หลักหน่วยออกเป็นเลข4ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนดอกชบาของเขาให้เลข8แอดก็ขอบคุณของดับป้าแมวด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับล่างทุกหลักของนาคิโน ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะอันนี้ดับล่างทุกหลักให้เลข2มาสลากออก31ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของนาคิโนให้เลข3แอดก็ขอบคุณของนาคิโนด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของแอดสตางค์พาปังรวยดับล่างไม่น่าลงทุนของเขาแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะสลากออก31ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ดับล่างไม่น่าลงทุนของเขาก็จะให้02 73 31 44 99 15 86 57 60แล้วก็28แอดก็ขอบคุณของแอดสตางค์พาปังรวยด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ